ทำช้าๆหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดี522คนนะครับผม สวัสดี827คนแล้ว โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เป็นไงบ้าง วันนี้มาดึกเลย 5 ทุ่มครึ่ง <laughs> ทุกคนนอนกันยังครับ วันนี้ที่ต้องมาดึกเพราะว่าผมเพิ่งเสร็จไลฟ์อีกอันหนึ่งไปนะครับผม เหนื่อยไหมวันนี้ นิดหน่อยครับ ยังได้อยู่ นี่กำลัง ขับรถกลับบ้านตอนนี้ พี่เฉินกำลัง นี่ครับ พี่เฉินกำลังขับพากลับบ้านอยู่ฮะ ตาจะปิดแล้วหรอ งั้นเดี๋ยวอยู่แป๊บเดียวละกัน มาไลฟ์เฉยๆ วันนี้อาจจะอยู่ด้วยได้ไม่นานนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมปวดตามาก เจ็บตาข้างซ้ายใส่คอนแทคเลนส์ Hello guys ทานอะไรหรือยังคะ เมื่อกี้แอบไปกินผัดไทยมาแล้วครับผม แถวๆที่ทำงาน ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาเพิ่งแยกกับบอส วันนี้ใครชอบทรงผมนี้มั้งถักเปีย อ๋อ ถอดคอนแทคก่อนไหมลูก ถอดแล้วครับ ถอดมาไปเมื่อกี้ เป็นไงบ้างคน อาบน้ำกันยังใกล้นอนแล้วหรือยังครับ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วก็น่าจะอาบน้ำนอนเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีงานต่อ 너 피곤하니? 조금 피곤하긴 한데 자기 전에는 여러분 만나고 싶어서 보고 싶어서. คัดจมูกเหรอครับ นิดนึงครับ รอส่งเงินเข้านอน เหนื่อยนิดหน่อยครับผม You like this hair color? วันนี้หนูเก่งมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกโอ้ยอยากขอบคุณอีกครั้งขอบคุณทุกคนที่มาหาเลยนะครับผมงานวันนี้ ก็เป็นงานเดี่ยวครั้งที่สองของโนอึลใช่ไหม ก็ ขอบคุณสำหรับ เทรนไทยอันดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็เทรนโลกอันดับสามเลยคือแบบผมตกใจมากคือผมมารู้อีกทีก็คือจบงานไปแล้วว่าแบบเฮ้ยนี่ได้เทรนแบบเทรนอันดับหนึ่งกับเทรนโลกอันดับสามเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รวมพลังกันขอบคุณที่แบบมอบของขวัญชิ้นนี้ให้กับผมนะครับผม ดีใจมากๆเลยไม่คิดว่าแบบจะมีวันนี้ ไปแล้วนะนอนแล้วโอเคครับฝันดีนะครับ Yeah, like ภูมิใจในตัวเก่งจุดขอบคุณค่ะ Are you not tired? A little bit. ภูมิใจมากนะขอบคุณครับ 집에 가면 제일 먼저 뭐 할 거예요? 집에 가면은 일단 씻고 그냥 바로 자야죠. อวยพรวันเกิดเหรอ โอเค งั้นอวยพรวันเกิดทุกคนพร้อมๆกันเลยแล้วกันก็ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันนี้แค่ได้เจอกันก็มีความสุขแล้วจริงหรือเปล่า งั้นต้องมาหาบ่อยๆนะครับ밥 먹었어? 밥 먹었어요. หนูเก่งมากๆจริงๆต้องบอกทุกคนเก่งกว่านะทุกคนแบบช่วยกันดันแท็กให้แบบขึ้นได้สูงขนาดนั้นผมแบบตกใจมากเลยแบบ อย่าลืมไลฟ์ทำอาหารกับบอสสื่อนั้นได้ครับเดี๋ยวมีเวลาแล้วเดี๋ยว ให้บอสมาทำอาหารให้กิน แล้วผมจะชิมให้แทนทุกคนว่าแบบอร่อยอย่างที่บอสโมไว้หรือเปล่า คืนถุงเท้ามายัง ยังครับผม วันนี้ทำงานเหนื่อยขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะสู้ๆนะครับทุกคนใครที่เหนื่อยก็แวะมาเอากำลังใจได้เสมอเลยนะครับ วันนี้อาจจะอยู่ได้ด้วยไม่นานนะครับทุกคน เหนื่อยไหมวันนี้นิดนึงครับผม วันนี้งานสนุกไหมครับสนุกครับผม enjoy ก็ ดีใจมากที่แบบทาง LG ก็ชวนผมไปเป็น guest นะครับผมในงานก็ได้ร้องเพลงที่ไม่เคยแบบร้องคนเดียวที่ไหนมาก่อนได้เจอทุกคนดีใจที่แบบคนมาหาเยอะๆแล้วก็แบบได้เจอแบบพี่แบมพี่มาริยาพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ LG ด้วยนะครับผม ก็ เป็น brand ambassador พูดผิดโอเค brand ambassador ของ LG นะครับผมก็ทั้งพี่แบมทั้งพี่มาริยาก็แบบชวนคุยแบบน่ารักมากทุกคนเป็นกันเองมากๆคือแบบเขาคงเห็นผมแบบออกงานแล้วแบบเก่งๆมีแบบอาการนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยแบบชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน friendly มากก็วันนี้สนุกมากเลยครับผม แล้วก็วิ่งงานต่อมาไลฟ์ในไลฟ์ผมก็ enjoy นะผมกินไม่หยุดเลยทุกคน กินแล้วกินอีก วันนี้อื่นเป็นนักวิ่ง <laughs> ใช่ครับผมอยากเจออื่นอีกแล้วอยากเจอเหมือนกันนะ 저녁 먹었어요. อุ๊ยใกล้ถึงบ้านแล้ว I like the series Love in the Air. ได้เจอเฟิร์นด้วยใช่ไหม บับบูเหมือนกันนะคะ ทุกคนผม <laughs> ตาล้ามากตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องอีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะต้องลงละ จะถึงบ้านแล้วผมก็คงไปอาบน้ำแล้วนอนเลยพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า พรุ่งนี้ทำงานต่อ <laughs> 여러분도 복 쉬세요. <laughs> บอกรักหน่อยได้ไหมบอกรักเบอร์บูนะคะ Love you guys.
วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมที่รวมกันเป็นพลังส่งผมขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งไปเลยดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนมาหาเยอะขนาดนี้ รับรู้ได้ถึงแบบความรักที่ทุกคนมอบให้เลยก็แบบ ก็ไม่มีอะไรจะพูดก็อยากบอกว่าอยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ ถ้าทุกคนบอกว่าผมเป็นรอยยิ้มในทุกวันของทุกคนทุกคนก็เป็นรอยยิ้มของผมเหมือนกันนะครับ ถึงบ้านแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องขอลงไลฟ์แล้วนะทุกคนขอโทษทีที่แบบอยู่ด้วยได้ไม่นานเท่าไหร่นะ Alright guys, I gotta go. Gotta take a shower and go to sleep. ขอโทษนะครับที่อยู่ด้วยได้ไม่นานเดี๋ยววันหลังมีเวลาจะมาไลฟ์ทดแทนให้นะ ทุกคน ฝันดีนะครับ ไม่โกรธนะเดี๋ยววันหลังมาไลฟ์ใหม่นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม Good night guys. See you next time. Gotta go sleep. <laughs> 오늘 여기까지 갈게요. 너 좀 피곤해가지고 눈도 아프고 또 방송할게요. 바이바이. ขอบคุณนะครับ.